สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยและชาวลาวสำหรับคนที่บ่เคยเบิ่งผมแน่ผมชื่อว่าเม้งครับ มาจากกาฬสินธุ์แล้วมาเรียนอยู่อเมริกา ก็เลยอยากมาเฮ็ดคลิปม่วนๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งบ่รู้มันสิม่วนบ่เด้เฮ็ดอยู่ผู้เดียว ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวกสินธุ์นะฮะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอาหารเป็นเทื่อแรกผิดถูกจังไดอย่าว่ากันเด้อผมอาจสิเว้าลาวบ่ค่อยถ่องปานใดบางเทื่อมันลืมเด้บ่แม่นลืมสำเนียงบ้านเกิดเด้ศัพท์บางคำนี่ผมอาจสิลืมอาจสิคิดจักหน่อย ต้องขออภัยนำนะครับ อี พี นี่ขอให้เป็น อี พี ทดลองแล้วกันนะครับ ฟังฮู้เรื่องบ่ฮู้เรื่องกับเบิ่งกันไปก่อน อ่ะ เอาเลยดีกว่าตามข่อยเข้าไป เดี๋ยวข่อยสิพาไปเฮ็ดอาหาร มื้อนี้สิเฮ็ดหยัง ตามเขาไปเบิ่งในบ้านข่อยเลย บ้านผมครับบ้านผมบ้านผมเองเฮือนข่อยเฮือนข่อย สีหกจักหน่อยเด้อเฮือนข่อยนี่ไส้โสดน้อยอยู่สองคนอยู่กับบักติหมู่ข่อย นี่ เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นจังซี่อาจสิฮู้ได้ว่าข่อยสิเฮ็ดหยัง มันสิเป็นหยังไปบ่ได้เลย นอกจากต้มยำกุ้งนะครับบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นต้มยำกุ้งเด้เอามาหุงตำหุ่งมื้อนี้สิไม่ได้ตำหุ่งสู่กินกันเด้ออ่าเฮาเขาไม่ได้บ้านแล้วนะฮะ ของทั้งเบิดนี่คือของที่ผมสิใส่เฮ็ดตำบักหุ่งมื้อนี้นะฮะ เพราะว่า อี พี แรกนี่สิเป็นหยังไปบ่ได้เลย อาหารคนอีสานอยู่ไสก็ต้องกินตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งนี่ก็เป็นอาหาร basic ที่คนอีสานเกือบทุกคนต้องเฮ็ดเป็น เกือบทุกคนต้องกิน เกือบทุกคนต้องมักนะฮะ มาอยู่อเมริกาผมขาดบ่ได้เลยบักหุ่งมาผมมาแนะนำแต่ละอันเลยละกัน เพราะว่าแต่ละอันนี่มันมีที่มาของมันเด้ อันนี้เลยขาดบ่ได้เลยครกครับ บ่แม่นเอามาจากอเมริกาเด้ อันนี้ส่งตรงมาจากไทยเลยเด้ ต้องขอบคุณน้องอ้วนใช่นะฮะผู้สาวข่อยนี่แหละ เอามาขึ้นเครื่องบินมา เอามาฝาก มีผู้สาวเป็นแอร์ไม่ใช่เป็นโคเครื่องนะฮะ อยากได้อย่างอยู่ประเทศไทยก็ได้ แต่ว่าต้องรอเวลาแป๊บหนึ่ง อันนี้กับของไทยคือกัน ต้องขอบคุณอย่างบ่เป็นทางการบ่ได้โฆษณาให้เขาเด้ พันท้ายนรสิงห์เป็นปลาแดกอันเดียวที่ผมหาได้ที่เป็นส่งมาจากประเทศไทย ที่จริงนี่ผมสิได้ปลาแดกแม่ผม แม่ผมส่งมา หลังๆส่งมาบ่ค่อยได้เขาตรวจถึกยึดถิ่มเบิด โอ้หามไง คนอีสานนี่สิฮู้เด้ปลาแดกอยู่ไสก็ตาม สู่ปลาแดกบ้านเฮาเฮ็ดเองบ่ได้เด้แม่ผมนี่เฮ็ดปลาแดกแซ่บคักครับเพราะผมเป็นผอเด้ เวลาคนเว้าฮอดตำบักหุ่งหรือว่าฮอดปลาแดกหรือว่าปลาแดกตอนใหญ่ๆนี่ เขาสิว่าปลาแดกบ้านพ่อแซ่บแซ่บเด้จังซี่แหมภูมิใจเด้แม่ข่อยเฮ็ดแซ่บ อันนี้คือบักพริกเป็นไทยชิลลี่เลยเด้ ผมไปซื้อมาอยู่ข้างบ้านนี่ เดี๋ยวสิมีจัก อี พี หนึ่งผมสิพาไปย่างถ้าบักตีกับบักตีมันระวัง อันนี้ก็เป็นบักพริกไทยแซ่บๆน้ำตาล ที่จริงนี่ถ้าแม่ผมเบิ่งนี่แม่ผมสิบักกอกใส่หัวข่อยเลย คือบ้านข่อยนี่สิบ่มักกินน้ำตาลปานใดแต่ว่าข่อยมาอยู่อเมริกาแล้วมันคือปรับโตมักจังได๋ก็บ่ฮู้อีหยังหวานๆนี่มักมักบางเทื่อเอาน้ำตาลไปใส่หอยแล้วเลียเด้แซ่บๆบ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อบ่เล่นบ่เล่น อันนี้นี่ เขาต้องไหวเด้บางคนสิฮู้แล้วมึงสิเล่นหยังน้อบักเขือเทศบ่เล่นบ่เล่นบักเขือเทศนี่ผมก็ซื้อมาอยู่ร้านผักข้างๆบ้านคือกันบักเขือเทศเม็กซิโกเออลืมบอกไปบักพริกนี่เขาก็ปลูกอยู่เม็กซิโกเด้อส่งมาจากเม็กซิโกกันเลยกระเทียมเออลืมบอกไปบักเขือเทศกับกระเทียมนี่ขาดบ่ได้เลยเลยเป็นหยังฮู้บ่มันมีสารซอยต่อต้านมะเร็งเด้อสองอันนี้กินสองอันนี้นะครับซอยได้บักเขือเทศกับกระเทียม นี่ครับ บักเร่งด่วนครับบักเร่งด่วนบักนาว บักนาวบักนาวเขาก็บอกว่ามาจากเม็กซิโกกันซื้ออยู่ร้านผักข้างๆบ้านนี่กันไงวะเบิร์ดลองบ่แนะนำเบิร์ดไปวะยังบ่เบิร์ดเด้เบิร์ดจังไหนเนาะทุกอย่างสิเกิดขึ้นเมื่อไหร่ถ้าบ่มีปาปริก้าครับผมบ่แม่นถ้าบ่มีบักฮุงบักฮุงนี่ผมซื้อมาจากเกาหลีเลยเนี่ยบ่แม่นขึ้นเครื่องบินไปซื้อบักฮุงอยู่เกาหลีเด้อยู่แถวบ้านผมมันสิมีห้างห้างนึงชื่อว่า H Mart H Mart นี่มันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีโดนๆผมสิไปซื้อเทื่อนึงดอกมันห่างอยู่บ้านผมไกลบ้านผมอยู่บ้านนอกเด้ตำบักหุ่งนี่เป็นอาหารที่ผมมักกันจริงโดนๆจะได้กินเทื่อนึงเพราะว่าต้องไปซื้อบักฮุงบักฮุงนี่หาซื้อยากครับส่วนมากเขาสิมีแต่ขายบักฮุงสุกแต่ว่าบักฮุงดิบนี่ต้องไปหาซื้ออยู่ตามตลาดเอเชียตลาดเกาหลีตลาดจีนจังซี่ไหมบ่เคยเห็นตลาดไทยอยู่ฟิลาเดลเฟียมีแต่ตลาดลาวเดี๋ยวค่อยไปเตรียมของก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งไผสิเฮ็ดตำบักหุ่งไทยกาฬสินธุ์ครับผมว่าสิเป็นจังไดก่อนที่เฮาสิไปเตรียมของเฮ็ดตำบักหุ่งนะฮะก่อนอื่นผมสิไปอบของที่เฮาต้องกินกับตำบักหุ่งก่อนเพราะว่าเฮาเฮ็ดเสร็จปุ๊บจะได้กินพร้อมกันเลยเพราะว่าผมสิบ่กินดิบเด้เป็นหยังฮู้บ่คนอีสานนี่มักกินดิบครับสมัยก่อนนี่ผมกินก้อยงัวกินก้อยกุ้งเต้นกินแหนมกินส้มงัวกินซุอย่างเลยดิคนอีสานเขากินดิบกันตอนเด็กๆน้อยๆนี่ย่าผมเป็นคนเลี้ยงผมเห็นย่าข่อยกินข่อยกินนำนี่สิแหมพ่อแม่ข่อยก็ตีเด้หลังๆพอใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยเฮาก็คิดได้เลยมันเป็นอีหยังที่บ่ดีกับโตเฮาโดนกินเทื่อนึงสิกันก็โอเคอยู่เด้เพราะว่าหยังฮู้บ่ย่าข่อยตายเพราะว่าเป็นโรคพยาธิใบไม้ในตับย่าข่อยมักกินก้อยปลาตองคักคักเด้อไผยังกินอยู่ก็ต้องดูแลสุขภาพเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงฮะเดี๋ยว อี พี ต่อๆไปข่อยสิเฮ็ดอันนี้คือส้มงัวข่อยเฮ็ดเองเลยกับมืออันนี้ครับแหนมซื้อมาจากร้านเหล้าฝากคนที่ทำงานกับปกติเราเป็นคนลาวไปซื้อมาให้คือยังแหนมบ้านเฮาเลยคือกันเลยแต่ว่าเฮ็ดอยู่อเมริกาอันนี้น้องอ้วนใช่ครับเราซื้อมาฝากจากเวียดนามบ่ฮู้ว่ามันเป็นแหนมเลยมันคล้ายๆกันเลยเอามารีวิวร่วมกันแมงเลยกินกับตำบักหุ่งกันเป็นแหนมเวียดนามครับเดี๋ยวมาเบิ่งสิเป็นจังไดแหนมประเทศไทยที่แซ่บสุดแหนมผมเฮ็ดเองแหนมไทยอยู่ในอเมริกาหรือว่าแหนมเวียดนามนำเข้าด้วยครับเด้อ เตรียมของเรียบร้อยเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อสิเฮ็ดแล้วเด้อบัดนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเฮ็ดนี่ผมมีเรื่องสิเว้าให้ฟังเลยตอนมาอยู่อเมริกาใหม่ๆนี่ข่อยค้นพบสิ่งสิ่งหนึ่งคือการเฮ็ดอาหารเป็นนี่สามารถจีบผู้สาวได้เด้สิบอกเด้อได้มาหลายคนแล้วเด้หลายประเทศแล้วเด้โดยเฉพาะเอเชียเด้เขามักเด้ผู้ชายเฮ็ดอาหารนี่สิเว้าให้ฟังเอาเป็นตัวอย่างง่ายๆเด้ตอนแรกมานี่สิบอกไว้ก่อนเด้ออาหารไทยอยู่ในอเมริกานี่ดังคักเด้ร้านอาหารไทยอเมริกาหลายๆร้านนี่เป็นร้านระดับหรูๆเต็มไปเบิดเลยเด้ครับเวลาผมไปจีบผู้สาวแต่ว่าผมแรกๆผมก็บอกว่าคุณจักอาหารไทยบ่เขาฮู้ว่าผมเป็นคนไทยหมดล่ะเวลาเขาไปจีบเขาก็บอกว่ามักกินอาหารไทยบ่ครับคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสิบอกว่ามักกินอาหารไทยแล้วอยากลองอาหารไทยแล้วร้านไหนเป็นร้านที่แบบเป็นอาหารไทยแท้ๆร้านไหนล่ะแนะนำข่อยแน่ผมก็สิบอกตลอดเลยว่าอาหารไทยแท้ๆในอเมริกาบ่มีคันสิกินอาหารไทยแท้ๆต้องไปกินที่บ้านข่อยเด้อ <laughs> ข่อยก็พาผู้สาวไปคนที่จีบมาละไปเฮ็ดอาหารให้กินเฮ็ดมั่วตัวเล้งไปแซ่บบ่แซ่บเขาก็ว่าเนี่ยของแท้ไปก่อนเขาบ่ฮู้ดอกว่ารสชาติแท้ๆเป็นจังไดแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดแซ่บจักหน่อยแหน่บ่แม่นเฮ็ดเค็มเค็มเฮ็ดหวานหวานจังซี่มันก็บ่แม่นเด้ก็ต้องเฮ็ดรสชาติให้มันคงที่พ่อข่อยฮู้จังซั่นข่อยพยายามฝึกเฮ็ดอาหารตลอดเวลาเลยแฮ่งข่อยบอกว่ามาจากภาคอีสานแล้วข่อยก็บอกเขาบอกว่าภาคอีสานนี่เป็นภาคที่คนกินของเผ็ดเผ็ดเผ็ดคักๆเลยแล้วก็ท้าเขาว่าเนี่ยเจ้ากินของเผ็ดของข่อยบ่ได้ดอกจังซี่ไหมแล้วข่อยเฮ็ดเผ็ดคักๆให้เขาลองเนี่ยพอเขาลองปุ๊บเขาจะว่าว้าเจ้ากินได้วะผู้สาวก็สิงึดเด้อบัดนี้งึดปุ๊บก็สิมองในแง่บวกของเฮาเขาก็รอเลยเด้อบัดนี้แล้วจากนั้นก็บอกว่ารู้จักนวดแผนไทยบ่ล่ะเออพอนวดแผนไทยปุ๊บนั่นแหละก็เรียบร้อยเลยบ่มีเหลือบ่เคยเหลือเลยบอกเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ่เคยเหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ข่อยปล่อยไปเองอ่าแม่นบ่น้อ นอกเรื่องนอกเรื่องมันเป็นความภูมิใจของคนไทยของคนอีสานของคนที่เฮ็ดอาหารเป็นของคนที่นำเสนออาหารไทยอาหารอีสานแล้วก็นำเสนอสิ่งหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของผู้ชายไทยให้สาวทั่วโลกได้รับรู้นะครับผมมาเฮ็ดเดี๋ยวตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักหุ่งเริ่มยังไงล่ะ กระเทียมก่อนเลยกระเทียมกระเทียม กินกระเทียมป้องกันมะเร็งป้องกันแดร็กคูล่า แต่ว่าย่ามสิไปจีบสาวนี่อย่าเด้อ ปากเหม็นปากเหม็นผมมักใส่กระเทียมหลายเด้คนทางบ้านอาจจะบอกว่าบักห่านี่มึงเป็นบ่น้อ มึงใส่หลายแม่มึงแท้ แล้วแต่คนมักเด้อ กระเทียมแล้วตามด้วยบักพริกเด้อก็คือกันบักพริกนี่ข่อยก็ใส่หลายหลายเด้คนเห็นบักพริกหลายสิอาจสิคิดว่ามันเผ็ดเดี๋ยวผมสิให้ลองมึงว่าเผ็ดหรือว่าเผ็ดเบิ่งเด้อว่าเผ็ดหรือว่าเผ็ด คนนี้คือตากล้องของเฮานะฮะผู้สาวข่อยเองบินมาเยี่ยมเนี่ยไอ้ฮู้ว่าบักพริกเผ็ดหรือว่าเผ็ดต้องให้บ่แม่นคนอีสานลองเพราะว่าคนที่มากินเผ็ดนี่เขาสิบ่ฮู้ดอกว่าอันไหนเผ็ดบ่เผ็ดเขาฮู้แหละแต่เขามักคนไทยเขากินบักพริกอ้วนลอง อ้วนเผ็ดบ่
เผ็ด
แซ่บบ่
ไม่แซ่บ
<laughs> เผ็ดแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปจากกระเทียมบักพริกครับ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
<laughs> บักพริกสามสิบหน่วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งไหนมาเบิ่งเด้อ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสามสิบนี่เลขมันบ่งามเนี่ยต้องเป็นเลขคีย์ถ้าต้องเอาเพิ่มไปอีกเลขคีย์เลขคีย์จักหาหน่อย
สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้า
<laughs> อยากให้เห็นหน้าน้องอ้วนใช่เลยตอนนี้นะกูสิกินกับมึงได้บักฮามเอ้ยมึงคือใส่หลายอะเนาะมักเลยครับมักมัก เว้าถึงเรื่องบักพริกแล้วนี่เวลาผมมาตำแก้วหรือว่ามาเฮ็ดตำบักหุ่งนี่เคยบ่อยู่เมืองนอกนี่มันสิเหงาเนี่ยเฮาต้องเบิ่ง pornhub ดอท คอม เฮาก็ต้องไปเบิ่งหนังโป๊ลืมว่าเจ้าของมาตำบักพริกเว้ยสาวแหนมไปแล้วครับบัดนี้นอนบ่ได้เบิดคืนแซ่บแซ่บจะไปเฮ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องไผไปตำบักพริกก็เขียนไว้ในมือเลยมือมันแสบบักหำหลาจังซี่จังบ่แสบหำ เบิ่งเด้อบ่ได้ตัวเด้อบักพริกสามสิบห้าหน่วยไว้ได้นี่กระเทียมอีกเป็นสิบ สิบเลยคนดีเขาบ่เฮ็ดได้นี่มีแต่ผีบ้าบักนี่ล่ะกินข้อยมักกินเผ็ดคักเด้เผ็ดแล้วมันซืนเด้ หำมันก็สิช่วงเฮาก็สิคึกทั้งนำมื้อคืน <laughs> ตอนนี้ท้ายตอนห้าโมงแลงนะฮะมันสิมืดๆจักหน่อยผมต้องขอโทษนะครับเบิ่งข้างนอกบ้านผมนี่ข้างนอกบ้านผมมืดเลยเด้ห้าโมงครึ่งหกโมงแลงมืดแล้วจำได้ว่าคนที่ติดตามข่อยเด้อตอนไปรถทริปนี่สามทุ่มยังว่ามืดเด้อแปลกเนาะประเทศนี้ห้าขวบมึงต่อไปบักเขือเทศครับที่จริงนี่ข่อยบ่มักกินบักเขือเทศเด้แต่ว่าคนเฮาอยู่นำกันมันต้องเสียสละน้องอ้วนมักกินบักเขือเทศผมมักกินบักพริกหลายผมก็ใส่บักพริกหลายแล้วก็ใส่บักเขือเทศให้น้องอ้วนนะมาคนละเครื่องหน้าน้องอ้วนตอนนี้มึงถามกูจักหน่อยบ่บักห่ามึงกูอยากกินพริกกูบ่กินบักเขือเทศก็ได้น้ำมันเป็นสิล่ะครับอ่ะใส่ไป พอแล้วเนาะซ้ำนี่เนาะเขือเทศนี่เฮาบ่ตำให้มันแหลกครับพอให้มันมีรสชาติออกมาข่อยเป็นคนมักปรุงเครื่องก่อนแล้วจังใส่เส้นบักฮุ่งตามปลาแดกพันธุ์ไทยนรสิงห์แซ่บที่สุดในบ้านผมเพราะว่ามีของเราอันเดียว <laughs> บ่มีอันอื่นของเราเลยแซ่บสุดในบ้านผมแต่ว่าก็คือทอดปลาแดกอีเมียเด้ปลาแดกอีเมียเบิดเดียวกินเบิดไว้ อ่าเจ็ดซ่อนเจ็ดซ่อนต่อไปกับบักนาวใส่ตามความรู้สึกปล่อยไปตามหัวใจ ข่อยเป็นคนบ่มักเอาเปลือกบักนาวลงไปนำเด้บางคนอยู่บ้านเฮานี่เขาสิเอาเปลือกบักนาวลงไปนำข่อยบ่มักมันขมไหมข่อยมักตำบักหุ่งที่ใส่แบบกอกเด้แล้วน้ำมันสิแหล่ๆไหมคนอยู่ภาคอีสานนี่ฮู้จักเด้แซ่บแซ่บใส่บักกอกน้ำแหล่ๆโอ้ยน้ำลายไหลอันนี้ครับมีตามบุญตามเกิดนะครับใส่น้ำตาลไปสักหน่อย เพิ่มความหวานให้กับจิตใจ นี่คลุกเข้ากันเข้าไป ข่อยรู้สึกว่าบักนาวมันบ่พอเลยต้องใส่บักนาวเพิ่มมาอีกใส่ไป อืมบักนาวหน่วยใหญ่ซื่อๆเนาะบ่มีน้ำห่ามึงต้มกูแล้วออกเม็กซิกันเนี่ยบ่คือข่อยเลยโตใหญ่น้ำก็หลายหำก็ใหญ่ป๊าดจังนี้คือตำแก้วนะบ่คือตำบักหุ่ง <laughs> เห็นได้บ่น้อน้องอ้วนบอกข่อยเป็นคนโรคจิตอย่างหนึ่งเนี่ยเฮ็ดกับข้าวนี่ข่อยสิบ่ซิมเด้เฮ็ดแล้วกินเลยกินได้ก็ได้กินบ่ได้ก็กินสิมีคนเป็นคือข่อยเบิ่งข่อยบ่ฮู้กันเด้ข่อยบ่เคยซิมอาหารเลยว่าพ่อกระเทินเนาะใส่ปลาแดกให้แม่งเบิดรสอื้ออื้ออื้อ คงใส่อือ โอ้ครกก็น้อยหน่อยเนาะห่ามึงเอ้ยเต็มครกรวดบ่เนี่ย ล่นล่นล่นตำตรงไหนวะค่อยๆตำไปมันสิหก โอ้เฮีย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 ตำแห้งบ่ได้เด้พี่น้องสิเฮีย พ่อกระเทินเว้ยใส่มันหมดรถใส่เบิดใส่เบิด ตำแห้งก็บ่ได้เลยเฮียเบิดอย่าว่าผมเด้อมึงเป็นคนอีสานมึงคือตำจังซี่วะตำเป็นบ่น้อบักฮุงบ่แม่นเด้อมันสิเฮียเด้ครกมันน้อยหน่อยส่งมาให้ข่อยแหน่ให้รวยๆส่งครกส่งปลาแดกส่งมาเลยโอ้ยตำแห้งบ่ได้ อืม เรียบร้อยแล้วเด้อตำกันเสร็จแล้วตำเสร็จเราต้องทำความสะอาดเด้จังซั่นมันสิสกปรกตำบักฮุงเด้อตำบักฮุงมันตำอย่างอื่นเด้อย่าคิดหลายอย่าคิดหลายผมก็ตำหมดละอันไหนตำตำนี่ข่อยมักคักตำหอยนี่ยังแซ่บเด้อพี่น้องน้ำหลายๆจั๊วะจั๊วะจั๊วะโลด บักห่านี่ภาษาไทยมึงก็ลาม คนสิคิดว่านะบักห่านี่มึงเว้าไทยมึงก็ลามกเว้าอีสานมึงก็ลามกบักห่ามึงเอ้ยลามกตัวกระเป็ดเนาะมึงนี่คนเฮามันก็ต้องมีเด้อทับประดลวนานิดจิตแจ่มใสนะครับเด้ออย่าไปเครียดเกิดมาชีวิตเดียวเครียดก็เครียดได้อย่าเครียดโดนมีความสุขหลายๆยิ้มเอาหัวเราะไป หาอย่างที่เจ้าของมีความสุขอะไรเฮ็ดโลดอย่าไปเครียดเครียดแล้วเขามีความสุขบ่ล่ะทาดา ตำบักหุ่งครัวกาฬสินธุ์เรียบร้อยแล้วว่าแม่พี่น้องสีอาจสิบ่เป็นตาแซ่บแต่ว่ารสชาตินี่ผมขอบอกเลยบ่แซ่บคือกัน <laughs> ต้องให้คนที่บ่ได้เฮ็ดซิมมันหนาเบรกแล้วหนาเบรกแล้ว <laughs> โอ้ยหอมหอมหอมมันไล่ซอไปมากินน้ำกันเด้อมากินน้ำกันเดี๋ยวผมจัดโต๊ะก่อนเดี๋ยวมานั่งกินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผมมีตำบักหุ่งอย่างเดียวเด้มีแคบหมูแคบหมูนี่มาจากสองประเทศเลยเด้อครับแล้วก็มีแหนมแหนมนี่ก็มีสามอย่างให้เบิ่งแต่ละอย่างเลยเด้ออันนี้เป็นแคบหมูเส้นน้อยๆนี่เขาเอิ้นว่าหมูกระจกซื้อมาจากเชียงรายพี่ไส้น้องอ้วนชัยซื้อมาฝากต้องขอบคุณน้ำนะครับไอ้ก๊อปไอ้ก๊อปแคบหมูอันใหญ่ๆนี่คือแคบหมูของประเทศอเมริกาอันนี้คือแคบหมูของประเทศอเมริกาประเทศนี้เขาก็กินแคบหมูกันเด้อันนี้ครับซื้อมาจากเชียงรายบ้านเมียน้อยไอ้หม่ำไอ้หม่ำจกมกหมูกระจกหมูกระจกยามมื้อเช้าก่อนไปทำงานเท่ากับมาซองมันจักหน่อยผีผมบ่แม่นคนละกระจกละบักฮามอันนี้คือสมงัวข่อยเฮ็ดเองไผเบิ่ง อี พี แรกสิเห็นข่อยซื้อเนื้อมาอันนี้ข่อยมักไว้ได้สามมื้อลองมากินเบิ่งเป็นไปอันนี้คือแหนมซื้อมาจากเวียดนามน้องวันชัยซื้อมาจากเวียดนามอันนี้ก็คือแหนมไทยนี่แหละแต่ว่าเฮ็ดอยู่ในอเมริกาคนอ่ะสิงงเจ้าเอานี่มาเฮ็ดหยังแบบเบิ่งเด้อกลัวกสินต้องมีหยังแปลกๆจักหน่อยแน่เด้อคันคนตำเองกินเองซิมเองแซ่บเองนี่พ่อแม่พี่น้องอ่ะสิคิดว่าโอ้ยบักฮาเอ้ยมึงอวยเจ้าของตัวนี่แม่บักฮาขัวมึงให้น้องอ้วนซิมนะครับคำยังไงเลยล่ะเอาน้ำมานำนี่ครับโอ้ยตำบักหุ่งครัวกสินแม่กูสิภูมิใจคักแท้เนาะ บ่หันน้องอ้วนเราบอกว่ากินคำเดียวยังบ่ฮู้รสขออีกคำหนึ่งว่าซั่นเราบอกอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง <laughs> หนานะครับเอาแบบบ่มีบักเขือเทศเมื่อกี้กินแบบมีบักเขือเทศแล้วเอาบักเขือเทศออกคือฟังฮู้เรื่องวะ <laughs> คำที่สองคำที่สองยาเคลียร์บักพริกออกไหมล่ะ อืมเป็นแซ่บแต่ว่า น้องอ้วนไส้กินแล้วเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
แซ่บแซ่บมาก
เอาบรรยายบรรยายมันแซ่บอย่างเดียว
มันก็เค็มนิดๆอร่อยนะกินแล้วก็นัวดีถ้าใส่แคบหมูคงอร่อยกว่านี้อะชัย
อ๋อ
อร่อย
ต้องบอกอ้วนไส้ก่อนเนี่ยแซ่บกับแซ่บนี่บ่คือกันเนี่ยแซ่บนี่คือเผ็ดจี๊ดจ๊าดแซ่บนี่คืออร่อยแซ่บกับแซ่บหรือว่าแซ่บอย่างเดียว งงงง
แซ่บอีหลี
จี๊ดจ๊าดบ่
ชิจัด
สรุปว่าตำบักหุ่งครัวกสินเป็นยังไง
อร่อยอร่อยจังหู้อีสานใช่ปะ
<laughs> บ่แม่นอีสานบ่เคยบอกอร่อยจังหู้เลยน่าเจียนภาคใต้อ้วนมึงไหวบ่เนี่ย
แซ่บอีหลี
เออต้องจังซี่เผ็ดบ่
ไม่เผ็ดอีกจีบ
<laughs> มึงมันบอกว่าเผ็ด <laughs> น้ำเต็มปากเลยหามเว้ยต่อไปครับแคบหมูมันเอาแล้วครับน้ำ
เคลียร์รสชาติ
โอ้ขออ้ามึงหลายแท้เนาะ
ของอเมริกา
กรอบเนาะฟังเสียงฮะ
เค็มๆอร่อย
หมูกระจกหมูกระจก
โอ้ยบาดมือ
กระจกยังบ่แตกมันบาดมือบ่ได้โอ้ยกระเปาะก่อนนะเนาะอุ้ยกระจกแตกจังสิไหม
ของไทยอร่อยกว่าอันนี้มันเค็มอย่างเดียวอ่ะกับกรอบอันนี้มันแบบมันมีรสชาติแฝง
อ่า อ่า หมูกระจกเชียงรายแซ่บกว่า
อืมมันมีรสหวานนิดนึงด้วยอ่ะแล้วมันหอมอ่ะอันนี้มันเค็มอ่ะ
อืม ต่อไปครับเป็นแหนมสามอย่างน้องคนไส้บ่กินสมแหนมไทยแต่ว่าเฮ็ดอยู่อเมริกากับแหนมเวียดนามเลยแซ่บกว่ากันลอง ปกติน้องอ้วนกินแต่ไส้กรอกอีสานกาฬสินธุ์นะครับ ฟังรู้เรื่องบ่ใช่ เวียดนาม
มีข้าวโพดด้วยเหรอ
<laughs> บ่มีบ่มี
อันนี้เปรี้ยว อันนี้หวาน
อืม
อันนี้มันอาจจะไม่ใช่แหนมก็ได้นะ เขาไม่รู้ด้วยเขาคุยไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาซื้ออะไรมา
ดุนมันคือแหนมพ่อโม่แม่ว่ามันเป็นแหนมเหมือนกันเลย <laughs> อันไหนแซ่บกว่ากัน
คนละรสมันไม่เหมือนกันอ่ะ อร่อย
อ่าน้องเนื้อบ่
อ่าไม่เอา
ตาผมเราเด้อบ่เด้บ่อวยเด้บ่อวยผมอวยของเจ้าของแซ่บก็แซ่บบ่แซ่บก็บ่แซ่บตำบักหุ่งคั่วกสิน อืม
แซ่บบอ
ครับโอ้ยครับอีหลีบ่อยโม่กินบักพริกกับกินกระเทียมมันขึ้นนะเพราะว่าผมมักใส่หลายรสชาติจังซี่แซ่บแซ่บไผมักคือกันสิฮู้เด้ว่ามันรู้สึกจั่งใดมันขึ้นมาไหมแซ่บครับ อืม
เผ็ดไหม
อืมเผ็ดมึงบอกว่าเผ็ดจังไหนวะน้ำเบิดแก้วแล้วเนี่ยแก้วนิดนึงน้ำเบิดได้ไหมพี่น้องอืม
เขาเรียกว่าเคลียร์ปาก
อืมหมูกระจกนี่แซ่บดิ อืมอันนี้มันเข้มเนาะหมูไม่กาเข้ม
อ่า เค็มอย่างเดียวไม่มีรสอะไรเลย
อืมอืมแซ่บเลยแซ่บบ่ต้องกินหรอกกินเองคนเดียว
<laughs>
รสชาติที่เข้าไปเกี๊ยวเขาไหมเราตำบักหุ่งสั่นไหมครับตำบักหุ่งก่อนเกี๊ยวเขา หมูกระจกแซ่บเลยกินแล้วหรอ เฮ้ยก็อีกโอ้ยครับครับครับคืออยู่บ้านเลยเว้ยเอาหมูใส่ไปน้ำ หมูเนี่ยมันเข้ม
หมูเค็มมากเลย
อืม
ต้องกินอันนี้อร่อยกว่า
อืมหมูเดี๋ยว คนอีสานเขาต้องกินจังซี่เลยจะกินอะไรเบิ่งนะคุยเอา พ่อข่อยเป็นผอยังนั่งกินจังซี่อยู่ซุมื้อนี้โทรมายั่วข่อยตลอดเลยล่าสุดส่งรูปหมาน้องประกาศกับปลูกผักอยู่หลังบ้านให้เบิ่งข่อยก็เลยคิดฮอดคิดฮอดบ้านคิดฮอดพ่อคิดฮอดอีแม่คิดฮอดปลาแดกบองคนอีสานแท้เขากินจังซี่เด้อ อ้าปากไว้ก่อนเดี๋ยวมันหยุด อืม แซ่บกว่าเก่าสองเท่ากินแบบอีสานว่าแซ่บเว้ย อืม คือแหนมบ้านเฮาล่ะสูตรเดียวกันเลย บ่คือแหนมเว้ยคือหมูยอใส่น้ำตาลบ่แม่นแหนมเลยเนี่ย อืมครับดีนะครับ คือหมูยออืมครับครับหมูยอเวียดนามโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บอย่าว่าข่อยบ่ฮู้จักกาลเทศะเด้อใส่มือกินข้าวคนอีสานเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะมึงด่ากูรอมึงแหมอย่าด่าท้อสิให้เด้อล่ะ <laughs> อ้าว อืม ที่เด็ดที่เด็ดนี่เฮ็ดเองครับมือสมงัวคั่วกสินธุ์กัน เป็นเหรอเว้ยครับครับอืมกินดิบเป็นเหรอครับครับเนาะ ครับครับครับ อืม
อันไหนอร่อยสุด
ของเจ้าของเฮ็ดตัวแซ่บสุด <laughs> ของคนอื่นเฮ็ดแซ่บซ้ำของเจ้าของนั่นแหละ
มันไม่เหมือนกันสักอย่างใช่ไหม
บ่คือกันสมงัวกับตำบักหุ่ง อืม แซ่บไปลงกัน คำคำ มาครัวกาฬสินธุ์ของเฮานี่บ่ธรรมดาเด้เพราะว่าเฮาอยู่อเมริกาครัวกาฬสินธุ์ถิ่นอเมริกาเฮาต้องประยุกต์เข้าเขาแน่นี่เห็นบ่ชีสครับชีสตำบักหุ่งกับชีสรสชาติสิเป็นจังไดมันลองเมืองเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่บ่ลองเองเด้หัวหมอบ่ล่ะกู <laughs> นี่น้องอ้วนลองครับเอาไปง่ายๆเลย
อ่ะ
บ่เคยเทศบ่
ไม่ต้องก็ได้
บ่บ่เคยเทศบ่สิได้คล้ายๆพิซซ่านะ
ตี
เอาบ่
ออริกาโนเหยาะได้ไหม
เอาบ่เอาบ่ล่ะ
ไม่นั่นมันอิตาลี
ชีสโอ้แผ่นใหญ่อยู่เว้ยป้อนบ่ อาปาก
อ้าว
<laughs> หนามันอเมริกาละสินบ่ล่ะอาการเป็นยังไงบอกหมอสักหน่อยนะ
มันเข้ากันได้ใครลองอร่อย
ฮะเอาแล้วถือมันแล้วกูรสชาติเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
กินอันเนี้ยแล้วมันช่วยลดเผ็ดลงไปนิดนึงด้วยนะรสมันไม่ได้แรงมากชีสอ่ะกินแล้วมันก็แบบรู้สึกนมนมนิดนึงอ่ะมันก็ไม่เข้ากันนี่ก็เข้ากันนะอร่อยลองกินดูอืม
อืม เข้าบ่ บ่กินได้บ่ล่ะ
ลอง
อ่ามามาลองกันลอง
ใครต้องลอง
เออพวกกสินเฮ็ดเราก็ต้องลองมามันแก้แค้นไว้ <laughs>
ไม่ใช่ อร่อย
พี่ใส่หลายแท้ นี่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 เออลองมึงลองมึง <coughs> อเมริกาละสินของแท้ตำบักหุ่งใส่ชีสเป็นยังไงพ่อแม่พี่น้องมาลองมึงครับผม
แซ่บ <laughs>
แซ่บของไหนมาวันวันแซ่บดีบ่ ฮะมันหัวมันหัวมันเข้ากันนะครับมันเป็นมันๆไหมมันมันก็ยังเอากินหัวนมเหมือนสิไหมลองเอาหัวกะทิมาเกี่ยวเกี่ยวมากินน้ำบักหุ่งมันเป็นอะไรละ
รสมันมาคนละที
อืม
มันไม่เข้ากัน
แต่ว่ารสบักฮุงมากอ่อนเรามากว่าสุดทำเลยคือปกติรสบักฮุงเนี่ยมันรสเผ็ดรสจี๊ดขึ้นมาเลยแต่อันนี้มันแรงมากจริงๆมันต้องเป็นร้อยยี่สิบมันจอดอยู่แปดสิบเอาบักฮามึงคือจังมันมาต่ำชีสตอนแปดสิบแล้วชีสมันก็มาแทนทีตอนจากแปดสิบถึงร้อยยี่สิบเป็นจังสันละพี่น้องบ่แซ่บสรุปว่าตำบักหุ่งกสินแซ่บตำบักหุ่งกสินที่อเมริกาบ่แซ่บ โอ้ยกินตำบักหุ่งมันต้องเป็นจังซี่นะครับเนี่ยต้องมีขี้มูกเลยคันบ่มีน้ำมูกบ่มีน้ำตาไหลนี่ตำบักหุ่งปลอมเออแซ่บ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 เดี๋ยวข่อยสองคนขอโตไปกินตำบักหุ่งคั่วกสินให้อิ่มหนำสำราญกับหมูกระจกกับแคบหมูอเมริกากับแหนมหลายๆอย่างก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องมักบ่มาจังไหนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับอันนี้เป็น อี พี ทดลองฮักสุขูสุขคนนะครับอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอน
บอกใคร
บอกกูนี่ละ <laughs> นางวันมักให้ผมแปรงฟันก่อนนอนนะครับผมมักแปรงฟันอาทิตย์ละเทือไปเด้อจนกว่าสิพบกันใหม่ลาไปก่อนครับทุกคนสบายดี